สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rittiporn Puttajuntueg รหัส 62108311 สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ หลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ในวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำ 7 วิธีการในการล้างมือที่ถูกต้องค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะนำเจลล้างมือมาบีบใส่ฝ่ามือของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือนำฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ ขั้นที่2นะคะ ก็คือนำฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ขั้นที่3นะคะ ก็คือนำฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ แล้วก็นำนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ขั้นที่4ของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะคะ ก็คือ 1 2 3 ค่ะ 1 2 3 ค่ะ และขั้นที่5นะคะ ก็คือนำนิ้วโป้งมาถูกันค่ะ ถูรอบๆนิ้วโป้งค่ะ ขั้นที่6นะคะ ก็คือนำปลายนิ้วนะคะ ถูเป็นแนวขวางค่ะ ถูฝ่ามือเป็นแนวขวาง ทั้งสองข้างค่ะ ขั้นที่7นะคะ ก็คือถูบริเวณข้อมือค่ะ เนื่องจากเชื้อโรคอาจอยู่บริเวณนี้ได้นะคะ ทั้งสองข้อเลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้มือของเรานะคะ ก็สะอาดแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดมือด้วยเจลล้างมือแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ชุด PPE หรือที่เรียกว่า Personal Protective Equipment นะคะ โดยชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่ใส่เพื่อป้องกันสารคัดหลั่งค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็รูดซิปขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงมือสเตอไรล์ค่ะ แกะถุงมือออกมาแล้วนะคะ มันจะมีบอกด้านซ้ายและด้านขวาเอาไว้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวถุงมือนะคะ เราเลือกว่าจะใส่ด้านซ้ายก่อนหรือว่าขวาก่อนก็ได้ค่ะ เลือกใส่ด้านซ้ายก่อนนะคะ ก็คือนำมือของด้านขวาของเรานะคะ สอดเข้าไปในนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็ใช้การ ทำนิ้วอย่างนี้ค่ะ สอดนิ้วโป้งและนิ้วชี้เข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยสอดนิ้วอื่นตามเข้าไปค่ะ ใส่ให้คลุมตัวชุดเลยนะคะ เพื่อป้องกันสารคัดหลั่งเข้าร่างกายค่ะ และต่อไปนะคะ ก็ใช้มือซ้ายนะคะ สอดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ใช้มือขวาทำเป็นตัวนี้ค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และเมื่อเราใส่ถุงมือสเตอไรล์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หน้ากาก N95 ต่อค่ะ โดยหน้ากาก N95 นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ก็คือนำสายคล้องนะคะ ทั้งสองเส้นมาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำมา ครอบหน้าเลยค่ะ สำหรับใครที่ อยากจะใช้เส้นด้านล่างนะคะ มาใส่ก่อนก็ได้ค่ะ เส้นด้านล่างไว้ล่างหูนะคะ ไว้ด้านหลังอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เส้นบนนะคะ เอาไว้บนหูค่ะ หลังจากนั้นเรามาทดสอบอากาศนะคะ ว่ามีอากาศออกมาจาก บริเวณพื้นที่ว่างบ้างหรือเปล่าค่ะ แบบนี้แสดงว่าอากาศไม่ออกนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ แว่นตาค่ะ จะรูดซิป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และเมื่อเรานะคะต้องการจะถอดชุด PPE นะคะ ก็เริ่มจากการถอดถุงมือก่อนค่ะ โดยการสอดนิ้วข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เข้าไปข้างใต้ถุงมือค่ะ พยายามอย่าให้โดนผิวหนังนะคะ แล้วเราก็เวลาถอดนะคะ เราก็เอาไว้ไกลๆตัวหน่อยค่ะ เพราะว่าบางทีสิ่งคัดหลั่งอาจจะกระเด็นโดนหน้าเราได้นะคะ แล้วเราก็กำเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะคะ ที่ถอดแล้วสอดเข้าไปข้างใต้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้นำถุงมือนี้ไปทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ถอดชุด PPE ออกค่ะ ถอดชุดออกก่อนนะคะ โดยถอดจากในไปนอกค่ะ จากนั้นก็นำชุดนี้นะคะ ไปทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการถอดหน้ากาก N95 ออกก่อนนะคะ โดยเรานะคะจะต้องไม่นำมือไปสัมผัสตัวหน้ากากค่ะ ให้เราดึงตัวสายคล้องด้านล่างสุดออกก่อนนะคะ
จากนั้นนะคะให้นำมือไว้อย่างนี้ค่ะ ดันออกไปก่อน แล้วก็ค่อยถอดสายด้านบนค่ะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำตัวหน้ากากนะคะ ไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ